ถ้าดูไกลๆจะไม่ค่อยเห็นหรอกนะคือมันเป็นสุ่มแล้วสุ่มมันเป็นเงี้ยสุ่มมันไม่ใช่เป็นสุ่มแบบสุ่มอย่างนี้เนาะมันเป็นอย่างเงี้ยมันกระดกแบบเนี้ยมันเหมือนโอ๊ตกูตูอะเธอมันกระดกเงี้ยเธอไปดูดิมันจะกระดกแบบเนี้ยในแบบอ่ะเออมันก็เลยเด่นนะมันก็เลยแบบไม่เหมือนใครอ่ะเออมันก็เลยไม่เหมือนใครก็เลยเออโอเคแบมเปิดแอร์เครื่องนี้มันเหมือนมันมันก็เลยแบบคือคือต้องบอกว่าเดินออกมาแล้วเออต้องยอมรับว่าถ้าเราไม่ได้มองไปรักชื่อแบรนด์มันก็เด่นนะเออมารีอองโตเนตใช่เหมือนมารีอองโตเนตแล้วแบบ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่นะอืมโอเคแหละเธอสนุกสนานดีแล้วก็ไปวันพรุ่งนี้เลยนะ <laughs> inner ดีเดินดีมีความสามารถนะอ๋อฉันจะได้ไปดู ซีรีส์บ้างเธอ นะวันๆเปิดแต่โทรศัพท์นะ เราหงเลิศเลิศชุดคือฟาดวีนารับสามหมื่นปังมากนะ อืมโหวตได้ที่หนึ่งด้วยนะ เพชรมาภูเก็ตวันไหน จะขับรถไปรับหรือเปล่าเธอกดหัวใจให้หน่อยเนี่ยฉันพูดไปตั้งนานเพิ่งหมื่นหนึ่งเองกดด้วยเร็วเอามือกดพร้อมกันพร้อมกันเลยทุกคนสามร้อยสี่สิบปัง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  อืมกดพร้อมกันเร็ว กดหัวใจให้หน่อยมันจะได้เปิดการมองเห็นเร็ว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 แต่งหน้าสวยพี่กั๊กไงเธอเวลาไม่สวยก็พี่กั๊กสวยก็พี่กั๊กเธอชอบไปว่าเขาคนเรามันก็มีสไตล์การแต่งหน้าแต่ละวันไม่เหมือนกันนะ พี่ผมก็พี่ปาล์มคนเดิมอะไรเงี้ยวันไหนไม่สวยพวกเธอก็วืออย่างเงี้ยแล้วให้ฉันไปวือไปเปลี่ยนช่างหน้าด้วยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ป่ะ เออเขาก็ทำดีอ่ะสิบครั้งพอเขาไม่ดีหนึ่งครั้งแบบบางทีมันไม่เรียกว่าไม่ดีหรอกมันอาจจะไม่ถูกจริตเราอะไรเงี้ยเอออย่าไปอย่าไปวือกับทีมงานมากเลยเธอเข้าใจป่ะเออฉันนะเวลาเห็นพวกเธอวือนะ แล้วจะทำไงกัดปลดกัดเอาคนอื่นเข้ามามันมันทำงานได้หรอเวลาเขาทำดีเราก็ชื่นชมมากดเร็ว อืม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 ใช่ทุกคนต้องให้กำลังใจใช่ให้กำลังใจช่างด้วยพอไม่สวยปุ๊บโอ๊ยอาชิโดไม่ดีบล็อกตาไม่ได้อะไรเงี้ยก็แบบอืมเพชรเดี๋ยวนิ้วล็อก <laughs> เดี๋ยวนิ้วล็อกเลยไง <laughs> นะ ภูมิใจละสินอนสบายแล้วมาสองวันลูกสาวฉันชอบชุดเมื่อวานเธอ ฉันพูดคำว่า มันแบบ มันมันห้าว มันห้าวมากอะเธอชุดวันมันแหวกแบบหืม มันแบบ อ่ะจริงใครใส่ก็เลิศอะชุดเมื่อวานมันเลิศอะเลิศจริงเธอต้องยอมชุดเมื่อวานอะคือมันคนละแบบเนอะเมื่อวานมาแบบเซ็กซี่สุดๆแบบแหวก กอเลยอะจริงป่ะห้าวมากเวลาเดินทีแบบอืมแล้ววันนี้ก็มาแบบ oh my god อะไรเงี้ยเออเพชรเห็นตัวเองในโพสต์อะไรไหม ไม่เห็นหรอทำไมหรอเห็นตัวเองในโพสต์อะไรหรอ ไม่เห็นนะไม่ค่อยโพสต์ โอเค สวยทุกวันไม่ซ้ำเวลาเวลาชิวๆบ้างอย่าวือบอสบอกว่าขอใส่ๆบ้างห้ามวือเบื่อวือมากเลยสงสารทีมฉันออกรับทีมตลอดทีมงานออกรับแทนตลอดจริงๆบอกชุดเครื่องไม่สวยฉันบอกว่าสวยอะไรเงี้ยเออสงสารทีมเธอ ปีนี้ชุดลูกสาวซิโนเอะอืมทุกชุดชุดวันคือกรีดแตกอืม สวยละสวยละอยากเห็นวีนาตั้งหม้อแบบผม <laughs> อย่าเลยก็เอาทรงที่เราสวยนี่แหละแสกกลางรวบตึงเป็นหม้อเมอร์แบบเหมือนปีสองพันยี่สิบสามหม้อตรงเนี้ยฉันไม่รู้ว่าจะไม่ชอบหม้ออ่ะเธออะไรเงี้ยเออส่วนใหญ่เขาก็ช่างผมเขาก็ช่วยกันคิดแหละเพจไม่ได้ไปบอกเขาว่าวันนี้หม้อวันนี้ไม่ค่อยบอกหรอกแม่แม่ชี่กับแม่ฟีนอ่ะแม่ชี่แม่ชีน่ะจะบีบ วันไหนเล่าก่อนใจเขาจะบีบเพจไม่ไม่เคยบีบเลย พี่ให้เป็นหน้าที่ของแบบ ของเนี่ยแม่ชี่อ่ะบอกแล้วเวลาพี่เอสแบบว่า ทำงานพี่ก็จะทำในบทบาทของตัวเองอ่ะนำประชุมตามงานอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แต่จะไม่บอกว่า ไม่ค่อยไปยุ่งกับช่างอ่ะส่วนใหญ่แม่ชี่กับแม่ฟีนน่ะยุ่งอยากเห็นฟาร่าบ้างพี่เอสอืมไปบอกน้องเลยเอาจริงเพชรพูดจากใจจริงว่าพี่เอสไม่เคยไปบีบช่างหน้าช่างผมเลยขอโทษด้วยอาจจะไม่ใช่บทบาทหน้าที่จริงบทบาทก็คือผู้ประสานงานทุกๆอย่างแม่ชี่แม่ฟีนน่ะบีบไปเวลาเขาไลฟ์ก็ไปบอกเขาว่าขอรู้จักฟาร่าอันไปบอกเขาอะไรเงี้ยตีโจทย์แตกมากคนไม่รู้ก็คือดีดีอย่างเดียว ตีโจทย์แตก คือ พี่ว่าที่มันออกมาดีแบบนี้ ทีมงานพยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับน้องสุดกำลังที่เรามีอ่ะ ถ้าบางทีมันมีอะไรพลาดอย่างเช่นชุดบางคนเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนธีมเนาะจริงๆเตรียมชุดไว้แล้ว คือทีมงานพยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุดพยายามเสิร์ฟแฟนนางงามมากที่สุดเท่าที่เราทำได้อยู่ในบทบาทความสวยมันก็เลยทำให้ทุกชุดสังเกตมาทุกชุดของ สร้อยต้องไปบอกบอกภูเก็ตนะเราไม่ได้เตรียมไปไปบอกภูเก็ตไปบอกพี่ปอนนะว่าทำไมสร้อยวีนาเป็นแบบนั้นไปบอกภูเก็ตนะช่างมันเถอะเธออย่าไปว่าเจ้าภาพเลยเดี๋ยวเขาไม่รางวัลเราจะบอกว่า คือเราพยายามแบบ ทุกชุดนะเธอมันมาจากโอ้ไม่บอกไม่ได้บอกคุณไม่ได้เดี๋ยวความลับแตกเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าทีมสามดีเขาพยายามทำอย่างดีถามว่าบางครั้งอาจจะไม่ถูกใจเธอบ้างมันอาจจะมีหลุดไปบ้างเธอก็อย่าไปวือมากเอาจริงๆเธอตั้งแต่ทำมาวันที่ห้าจนถึงวันนี้เขาพลาดไม่เกินครั้งสองครั้งเอาจริงทำมาสิบกว่าวันนะแต่เราพลาดหนึ่งวันพี่น้องโอ้โหแอนตี้เหยียบพวกเธอก็เหยียบซ้ำเหมือนกันอย่าไปนี่เลยอย่าไปเหยียบเลยอย่าไปเป็นเหยื่อให้พวกแอนตี้เลยเสิร์ฟให้ จริงๆเอาตรงๆเนาะบางทีแบบ คือวีนาดีเก้าสิบอยากดีสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยเออฉันนึงบอกว่า เราก็ต้องแบบ ทีมเขาก็ทำดีที่สุดแล้วว่าหนูไม่เคย work คือแบบเอาจริงฉันสงสารทีมฉันน่ะ เอาตรงๆเพชรพูดตรงๆว่าเพชรไม่เคยเลือกชุดเลยฉะนั้นถ้าชุดวินาสวยไม่ต้องมาบอกว่าเพชรเลือกจนจบการประกวดก็ไม่ใช่เพชรเลือกเพชรจะคุมการประชุมเอาชุดไหนชุดนี้ใช่ไหมเสร็จเมื่อไหร่เพชรจะเป็นผู้ควบคุมการประชุมซะส่วนใหญ่ควบคุมไทม์ไลน์ ไทม์ไลน์ทุกๆอย่างแต่เพชรให้ทีมงานเลือกให้ใส่เลือกให้น้องเลือกให้แม่ชีเลือกหลังๆแม่ชีเลือกเลยอะไรเงี้ยก็จะแบบแต่เป็นคนคุมการประชุมคุมไทม์ไลน์คุมงานให้มันสำเร็จตาม ตามไทม์ไลน์ของเราลูกคิด strategy อะไรเงี้ยถ้าวีนามงเพชรทำไงครับก็ดีใจกับน้องล่ะชูน้ำขอโพสจึ้งๆนะครับปลื้มทุกวันขอให้น้องสมหวัง นะ วีนาเขาก็ชุดว่ายน้ำเขาก็คงแบบ ก็คลาสสิกสไตล์เขานั่นแหละคลาสสิก วีนาก็จะแบบ มันคงไม่แบบโอ้ไม่เอาไม่บอกวันนี้ดีมากสอง เดี๋ยวคนอื่นรู้สิ เดี๋ยวคนอื่นรู้ว่าเราทำยังไง เราต้องนิ่งๆไว้ เนาะเพชรหวังว่าพวกเราคงได้ฉลองทุเรียนกันนะครับปาร์ตี้ทุเรียนเลยมา <laughs> นะชุดน้ำพี่เอสว่าควรทำทรงไหนครับพี่ไม่ได้เป็นคนคิดจริงๆพี่ไม่ได้กักนะและพี่คิดว่าน้องก็พอรู้เขาก็คุยกับแม่ชี่คุยกับทีม ทั้งหน้าทั้งผมเนี่ยถ้าพี่คิดพี่ก็จะบอกว่าพี่คิดต้องขอโทษด้วยจริงๆพี่ไม่ได้คิดจริงแล้วก็ไม่ได้กักด้วยนะอย่างพี่ก็จะเป็นคนบอกว่าส่งชุดว่ายน้ำไปหรือยังเสร็จหรือยังมีกี่ชุดอะไรพี่จะเป็นคนคุมการประชุมชุดน้ำอยากให้เดินเหมือนปีสองพันยี่สิบสามชุดสวยมากลูกพีชค่ะอืม เธอวันนี้สมาชิกฉันหายพลหายวาวาหาวาวามาแล้วนะหลายคนหายไปหมดเลยไปตามมาสิ วีนามีวินัยดีมากอืมวินัยดีวินัยเลิศ วินัยเลิศมากเธอเธอวันนี้นอกจากวีนาแล้วใครสวยบ้างเอ่ยชื่อหน่อยเร็วเล่าฉันฟังหน่อยเร็วเราหยุดคุยถึงลูกสาวเราละลูกสาวเราสวยเราจะได้ดูนางงามบ้างฉันอยากจะพูดถึงทุกจังหวัดเลยใครสวยบ้าง เพชรไม่โดนด่าวันนี้ไม่ต้องมาด่าไม่ต้องมาด่าด่ามาด่ากิฟโอกิฟสวย ครีมสวยเนาะแต่พี่ว่าทุกวันนะครีมชุดสวยกว่านี้อะวันนี้ชุดครีมเพชรก็มีแบบนั้นนะงงจริงๆทุกวัน อืมพลอยปทุมก็สวยแต่พี่อาจจะไม่ชอบผมทรงนี้อะแต่สวยชุดสวยอะจริงๆพลอยปทุมปาดหน้าปากกระดอนกิฟสวย สวยหลายคนน่ะ กิกกี้สวยฟีเฟียส นะราชบุรีเออเมอร์วิวอ่ะชุดสวยมากเมอร์วิวจังหวัดอะไรราชบุรีป่ะเมอร์วิวอ่ะช่วยชุดสวยใช่เมอร์วิวป่ะรู้จักเมอร์วิวป่ะเขาจังหวัดอะไรเธอรู้ป่ะใช่ราชบุรีไหม เมอร์วิวชุดสวยที่เป็นงานชุดสวยมากอยากยืมมาใส่เลยอ่ะ เสียงใครกินข้าวคนข้างๆกินไงประจวบใช่ไหมเมอร์วิวชุดสวยมะนาวก็สวยนะ สีแดงเลื่อมๆสตูลสวยทุกรอบ กิฟกิ๊กก่อกิ๊กมาแรงมากวันนี้เนาะดีอยากให้มันเป็นแบบนี้อยากให้คนอื่นฉายแสงมาบ้างอยากให้คนอื่นเข้ารอบเงี้ยแบบมาบ้างอะไรเงี้ยวันนี้ทำไมนางงามลมเยอะมากพื้นมันอาจจะลื่นเนาะ เขาใช้เวทีนี้เดิน เดินช่วยน้ำป่ะ ถ้าเวทีนู้นน้ำฉันว่าลื่นแน่ๆ เวทีนี้ป่ะ
ก็ได้
เขาใช้เวทีนี้ไหมอะอลิสวัสดีจ้ะอลิสวัสดีสบายดีนะเขาใช้เวทีนี้ป่ะ เธอรู้ไหมอะเขาใช้ห้องเดียว เขาใช้เวทีนี้เดินชุดว่ายน้ำป่ะหรือเปลี่ยนอีกหรือใช้ที่นี่เลย พี่กบนะจะเปลี่ยนน้องวินารอบ final เกือบล้มแน่ พี่กบให้สามแล้วคนลงเวที ลงแว็กพอจะใช่ไปลงแว็กได้ยังไงมันลงแว็กไม่ได้ มันเป็นไอ้นี่เขาเรียกว่ามันเป็นฟื้นฟอร์เมก้า พี่กบ ลงแว็กไม่ได้ลงแว็กนี่ตัวลื่นเลยเอาจริงไม่ลงก็ลื่นอยู่แล้วฟอร์เมก้านะถ้าคนมีดูนาคนเดียวเลิศแต่ชุดผ้าไทยน่าจะอันนี้โหชุดผ้าไทยอันนี้หรอ นะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะข้าจัดการคริสตัลเสร็จเมื่อไหร่จะรีบกลับมา
นะ อืม
ข้า ได้เลยครับ ผมกลับมาให้เร็วขนาดนี้เลย
อืมหรอผ้าไทยอันนี้หรอผ้าไทยวันที่สิบสองเนาะเพชรไม่ได้ไปหน้างานหรอไม่ได้ไป ยังไม่ได้ไปพี่ดียังไม่ได้ไป แม่ไปหน่อยชุดผ้าไทยใหญ่หา หาลือเล็กอะไรหรอแม่ไปหน่อยชุดไทยใหญ่เล็กไม่ได้สินาตาชาอยู่สามร้อยสี่สิบหกคนนาตาชาสามร้อยพวกเราสี่สิบหกคนจะใจฉันพูดได้ไงเนี่ยเนี่ยตอนนี้ <laughs> เราจะพูดได้ยังไงสามร้อยสี่สิบเจ็ดคนนาตาชาไปแล้วสามร้อยสี่สิบเจ็ดคนเป็นแก๊งเราอ่ะไม่ไหวนะเราพูดอะไรไม่ได้เข้าใจป่ะเราก็ต้อง สวยๆไป มาใบ้ชุดไทยแล้วมาม่าปลากระป๋องไม่ได้ ไม่ได้นะ ตลกนะ พรุ่งนี้มีอะไรทำครับถามเนี่ยเดี๋ยวฉันยังไม่ได้ดูโปรแกรมถามแม่ซี่แบบแม่ซี่รู้เยอะกว่าฉันมงแล้วจัด meeting เลยนะคะนี่มองไปถึงมงเลยเพชรพูดจริงเรามันกัน สามร้อยห้าสิบเอ็ดคนทีมนาวีห้าสิบเอ็ดอีกสามร้อยคือด้อมอื่นหมด แอบกลัวล้มมากอ่ะล้มก็ล้มถ้าวันหนึ่งล้มก็ล้มอย่าไปซีล้มก็ไม่ได้แบบว่าจะไม่มงนะสมมติเดลอ่ะล้มเขาก็เข้าห้าได้เข้าสามได้อย่าไปซีเรียสคิดเยอะนะเป็นตำนานมันจะเป็นตำนานเนี่ยไม่ล้มหรอกน้องก็รู้น้องก็เป็นคนระวังตัวอยู่แล้วนะอืม อูแต่เบลเดลล้มแรงนะไม่ได้รู้สึกว่ามันน่าเกลียดเลยกับคนล้มมันรู้สึกว่าสงสารเขามันเจ็บนะเธอ ก้นนี่เจ็บลุกขึ้นไหวนะจริงๆกล้องต้องตัดไปที่อื่นแล้วแล้วให้ทีมเรื่องกล้องต้องตัดแล้วมีช่องนึงบอกวันนี้วินาปล้นที่หนึ่งคนอื่นควรได้ใครหรอช่องไหนหรอ ช่องไหนหรอ ช่องไหนเร็ว อ่าปล้นที่หนึ่งคนอื่นควรได้อืม ช่องไหนอะ อย่าไปสนใจเลยเราได้แล้วเนาะเพราะเรารับรางวัลแล้วก็จบแล้วนะ
คงจะทรมานมากเลยสินะ พวกเราไม่เป็นไรแล้ว
มาตูมอะไรนั่นวีนใหญ่เลย มาตูมไหนอ่ะน้อง เพชรมงจบ คนดื่นคนเดิมๆป้นอะไร ป้นอะไรตลก อย่าใส่ใจมงคือมงได้คือได้คือจบกรรมการตัดสินนะจ๊ะ เราไม่ได้ไปตัดสินเองนะจ๊ะพีดีทุกคนอยู่กรุงเทพหมดเลยจ้ะตอนนี้อยู่กรุงเทพสับริมแล้วไม่ได้ไปเป่าหูกรรมการนะจ๊ะพีดีไม่ได้ไปใต้โต๊ะนะจ๊ะพีดีอยู่กรุงเทพทุกคนค่ะ น้องในสตูลค่ะสวยมากขอบคุณสำหรับชุดนี้ ขอบคุณดีไซเนอร์ดีกว่าเนอะที่เขาให้เรายืม ขอบคุณดีไซเนอร์ขอบคุณแม่อุ้มที่หาวิธีการที่จะนำมันเข้ามาได้ เธอเด่นอยู่คนเดียวปล่อยผ่านค่ะใครอีกเราต้องปล่อยผ่านไม่สนใจละฉันชอบชุดเมื่อวานเธอ ชุดนี้ก็ชอบรู้สึกมันต่างกันนะเมื่อวานคือห้าวอืม ห้าวหาญมากเธอห้าวแหวกแบบ เธอชุดเมื่อวานหลายคนเออขอพูดอย่างนี้ก่อน เธอฉันละเบื่อพวกมือคนที่ไม่ค่อยโอเคเลยเมื่อวานก็มีคนโพสต์ว่าชุดสวยมากเลยทำไมเอาขึ้น prelim ช่วยดูก่อนเธอเวลาชุดนั้นเดินทีนะไอ้เส้นนั้นมันจะหลุดทีละเส้นเธอ จริงมันจะหลุดทีละเส้นตั้งแต่เมืองคานละเดินไปปุ๊บแบบวีนาหลุดไปเป็นสิบเส้นแล้วแล้วถ้าไปหลุดบนเวทีอ่ะทำให้คนอื่นล้มเลยนะ จริงแล้วเดินยากมากเธอสังเกต pose ไม่ได้เลยชุดเมื่อวานมัน pose ยากมากมันเป็นชุดที่แบบใส่โชว์อย่างเงี้ยใส่ จริงเดินยากมากชุดเมื่อวานนะไม่ใช่ชุดวันนี้เนี่ยใส่เหมาะแค่นี้แหละอะไรเงี้ยหลายคนบอกว่าอุ๊ยทำไมไม่ใส่วัน prelim พวกเนี้ยอืมปากเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าไม่รู้จริงแล้วแบบว่าถ้าชุดสวยเราจะตัดเงินเสีย prelim ทำไมล่ะเราก็ใส่ชุดนี้สิเราไม่เราไม่โง่หรอกเนาะเราก็แบบ เราจะเสียเงินตัดชุด prelim ใหม่ทำไมอ่ะเราก็ต้องใส่ชุดนี้แหละถูกป่ะแต่เพราะมันเดินไม่ได้ไงแต่งานเนี้ยมันเดินสั้นๆตอนแรกเราคิดว่าไม่มีเดินด้วยอะไรเงี้ย taste ไม่เลิศ <laughs> ชุดเมื่อวานใส่ถ่ายรูปสวยแต่เดินใช่เดินยากดูตอนน้องเดินดิเดินยากมัน pose ไม่ได้เลยอ่ะเธอมันหนักแล้วมันจะหลุดเส้นมันจะหายไปเรื่อยไม่เห็นหรอเขาถ่ายเส้นที่วีนาทำหลุดตลอดเลยอ่ะเส้นหายไปเรื่อยๆตลอดเลยอ่ะอืมไอ้พวกที่พูดนี่ก็แบบโอ้ยปากจะพูดก็พูดไปมีเพื่อนในมีเพื่อนในบ้านฟ้าพูดเนี้ยอยากจะพิมพ์ว่า มึงรู้อะไรมั้งเนี่ยมึงมาพิมพ์อ่ะส่วนใหญ่เวลาเพชรเจอแบบเนี้ยเพชรจะไม่ค่อยไปตอบโต้แล้วไปพิมพ์แต่ในใจอยากด่าว่าปัญญาอ่อนมึงรู้หรือเปล่าว่ามันเดินไม่ได้มึงแบบเนี่ยนางชอบเอาชุดสวยๆมาใส่เล่นหมดใครเขาจะใส่เล่นพีดีไม่ได้รวยขนาดนั้นเราก็ต้องเก็บเงินไว้เอาชุดนี้ไปใส่ prelim ที่เราตัด prelim ใหม่ก็เพราะว่าเราว่ามันเดินไม่ได้มันไม่มีใครโง่ขนาดนั้นหรอกตลกมันฉลาดอยู่คนเดียวนั่นแหละเพื่อนในเฟซเลยนะเออในบ้านฟ้าเลยนะก็เธอเป็นคือหาเรื่องติงอ่ะหาเรื่องติงอ่ะชุดสวยก็หาว่าไม่เก็บไว้อ๋อ อ๋อ เราไม่ได้มีเงินถูกเงินถังไปตัดใหม่หรอกเราก็อยากจะใช้ชุดนี้กับพีรีมบอกไปนะแต่มันเดินไม่ได้ไงจ๊ะงั้นใครที่คิดแบบนี้ช่วยไปกระจายข่าวด้วยว่ามันเดินไม่ได้บ้านฟ้าเพจดังพีเอสมีพีเอสด้วยบ้านฟ้าเพจดังพีเอสมีเพจคืออะไรวะบ้านฟ้าเพจดังมีเพจด้วย ไม่ชอบมีตัวเองเลยอ่ะอย่าไปหยอกเขาอ่ะนะบ้านฟ้าเพจดังเกือบลื่นแก้ไขไงดี อืมชุดไม่ได้ทำมาเพื่อประกวดใช่ชุดไม่ได้ทำมาเพื่อประกวดแต่ชุดสวยจริงนะเธอชุดสวยจริงชอบมากชุตินาชุตินาก็คือคนที่ทำชุดให้ครีมทุกรอบเธอ สวยจริง สวยจริงเธอ สวยเวอร์สวยสุดๆ prelim final มีครบแล้วหรือยังครับเรื่องอะไรจะบอกนาตาชาเพียบเลย
ตาจะกลายเป็นสีแดง
นาตาชาเพียบ
ภาวะความดัน
อืม
ที่ใจ เท่านั้น
เพียบเลยห้ามตอบ <laughs> ห้ามตอบเอาข้อมูลลูกสาวฉลาดเดินมาใช่ฉันรู้แล้วนะ อุ้ยเธอเจ้าของแบรนด์ลงรูปวีนาด้วยไมเคิลซึ่งก็นี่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 ดีไซเนอร์ระดับโลกเลยนะเธอไมเคิลเนี่ยลงรูปวีนาด้วยเป็นไงล่ะ Stunning วีนา in Couture ไมเคิลซึ่งก็ doing Miss Universe Thailand นุกันซ่า gala of the โอ้เรียกเราว่า Miss Universe Thailand <laughs> เปล่าเขาพูดเนี่ยเขาพูดถึงรอบกาล่ามีอยู่นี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 ่ แต่เข้าไปดูสิในกลุ่มนางงามก็โพสต์ละมั้งใช่ในกลุ่มนางงามโพสต์แล้วเป็นไงล่ะลงสองรูปนะจ๊ะ เป็นไงล่ะโอ้โห ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่ เกรียงไกร วีนา สระบุรี ตุยตึง <laughs> เพชรคิดยังไงกับคำว่าเลียว อวยยศ <laughs> ก็คุยสนุกสนุกเลยเธอเราก็สนุกสนุกไป เท่าไหนชุดเราไม่สวยเราก็ไม่ต้องเปิดไลฟ์จบ <laughs> เราก็ปิดไลฟ์ไป <laughs> เดี๋ยวมาอีกสองวันตอนพวกเธอลืมๆไปแล้ว <laughs> มาภูเก็ตวันไหนจะไปรับหรือเปล่า ไม่บอกหรอกเดี๋ยวเจอดัก อย่างนี้เนี่ยเกิดคนหมั่นไส้เราจะบอกได้ไงเราเดินทางเราเป็นเซเลบนะ เราจะบอกได้ <laughs> เราเล่นนะเราเล่นเราเล่น นะ ก็ถือว่าสนุกสนุก speech สั้นวันนี้กินใจเนาะ speech ดี speech ว่าไงนะเดี๋ยวไปอ่านที่แม่ชีพิมพ์สิ speech เดี๋ยว speech มันคนละอารมณ์นะเธอเดี๋ยวเล่าให้ฟัง speech เดี๋ยวอ่านที่แม่ชีแม่ชีเขาลงไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง แม่ชีลงไปแล้ว ไหนวะ ความล้มเหลวจะทำให้เรารู้จักโลกเข้าใจไหมความล้มเหลวจะทำให้เรารู้จักโลกแม่ชีลงไว้แต่ความสำเร็จทำให้โลกรู้จักเราอ๋อหมายความว่าเมื่อเราสำเร็จอ่ะโลกก็จะรู้จักเราถูกไหม แต่ถ้าเราไม่ล้มเลิกเราจะไม่มีวันล้มเหลวแน่นอนก็คืออะไรถ้าเราไม่ล้มเลิกอ่ะไม่หยุดพยายามอ่ะเราก็จะล้มแน่นอนยินดีได้พบกันอีกครั้งนะครับภูเก็ตแต่ยินดีได้พบกันอีกครั้งภูเก็ตเนี่ยแตกต่างจากวันนั้นนะวันที่ speech เนี่ยน้องพูดว่า ยินดีได้พบกันอีกครั้งนะครับมิสเวิร์ดอารมณ์จิกกัดประมาณว่าฉันไม่กลัวกันหรอกมิชูเนอะมิสเวิร์ดฉันมาเจอแกอีกครั้งฉันจะชนะให้ได้แต่วันนี้คือยินดีได้พบกันอีกครั้งเป็นเหมือนกับทักทายภูเก็ตว่าฉันกลับมาแล้วนะที่นี้ฉันเคยมายืนอยู่คนละอารมณ์นะ อ่าประโยคเดียวกันแต่การสื่อสารด้วยแววตาน้ำเสียงคนละอารมณ์นี่ตีเองตีเองไม่รู้น้องตีประเด็นนี้หรือเปล่าคิดเองเออเองนะคิดเองกันดีเนี่ยขอเป็นวีนานิดนึงความล้มเหลวจะทำให้เรารู้จักโลกแต่ความสำเร็จจะทำให้โลกรู้จักเราถ้าเราไม่ล้มเลิกเราจะไม่มีวันล้มเหลวแน่นอนค่ะยินดีได้พบกันอีกครั้งนะคะภูเก็ตอ่า เลิศนะอ่ะโอเคป่ะได้เนาะอืม ยินดีได้พบกันอีกครั้งนะคะติ่มซำ เรากินทุกคืนเลย ยินดีได้พบกันอีกครั้งนะคะทุเรียนหมอนทองโอเคป่ะ อืมคืนนี้ <laughs> โอเคแหละได้อยู่ได้อยู่แปลว่าได้อยู่เซมสิบ แบรนด์นี้ดังมากที่ดูไบระดับราชโอ้เจ็บไปอ่านของราชวงศ์ยิ้มกว้างๆเลยวันนี้อืมแหมเธอมันก็มีวันดีก็จะมีวันที่เราแบบ ไม่ได้เลิศที่สุดเธอก็อย่าอะไรไม่ต้องได้ที่หนึ่งทุกวันละสองบ้างสามบ้างอะไรเงี้ยเอออย่าไปแบบบางทีแข่งจะชนะอย่างเดียวมันไม่ได้หรอกมันมีสิบแมตช์ก็ต้องให้คนอื่นเขาชนะบ้างบางวันคนอื่นให้ feel แบบกลับมาเยือนถิ่นเก่าใช่ยินดีได้พบกันอีกครั้งนะครับภูเก็ตแต่วันนั้นอีกหลกดึงนะบอกยินดีได้พบกันอีกครั้งนะคะมิสยูนิเวิร์สฉันจะชนะเธอให้ได้คนละ feel กัน มีคนไลค์เวอร์วีนาไม่สมที่ได้ที่หนึ่งหล่อถ้าวีนาไม่สม แล้วใครสมวะ โหวตก็อันดับหนึ่งอะ ใครสมวะใครไลค์วะ โอ้ยอย่าพูดถึงเล่บอลปวดใจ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 มาก ปวดใจสุดๆไม่เอาไม่พูด ผ่านเราลืมลืมแมตช์นี้ไปเลย นะ ใครไลค์ครับตกมาไม่เอาผ่านแล้วใครจะไลค์เรื่องเขาหรอมีกรรมเธอ ก็ไปบอกไม่เป็นไรแพ้รายการไม่คิดกันนะ อย่าไปสนใจ ไปละ เชิดค่ะรางวัลการันตีแล้วพี่ไก่รู้มันเป็นกรรมการนะจ๊ะเจ้าแม่อลังการเราโอ้ดวงดาวบนท้องฟ้า หลายคนไขว่คว้าอยากเป็นดาวลองได้ปะเพลงดาวลำดวงนานมากแต่ฉันยังเด็กเด็กอย่าไปสนกรรมการ <laughs> อย่าไปซีเรียสเลยเราชนะแล้วอย่าไปซีเรียสเลย อืมคนเราภาษาคนพวกนี้อย่าไปสนใจเลยเธอไม่ใส่ใจ เอาเป็นว่าเราสวยจบให้วันนี้เราไม่ได้ที่หนึ่งเราก็ภูมิใจว่าเราสวย ถูกปะ จริงๆเมื่อวานนี้เราก็ไม่ได้ที่หนึ่งเราก็ยังภูมิใจโอ้ชุดแหวกกีมากเราก็ภูมิใจแล้วชุดสวยมาก แบบชุดแบบแหวก เลิศอะไรเงี้ย จริงป่ะเมื่อวานเดียวก็ได้ที่หนึ่งเราก็ไม่ได้เราก็ยังภูมิใจเรารู้สึกว่ามันปังมากขอให้ชุดสวยคือจบเอาจริงจริงๆไม่ได้คาดหวังรางวัลว่าจะได้ที่หนึ่งหรอกเอาเป็นว่าชุดสวยถูกใจด้อมถูกใจน้องๆแฟนคลับก็จบแล้วว่าอืมชุดสายมากแบบแหวกสายมากเลิศสุดชอบชุดเมื่อวานสุด ทีหน้าแบบเยี่ยม มันสุดมันใช่ มันใช่มันรู้สึกแบบมันต้องแบบนี้แหละ มันต้องแบบนี้นะ จริงเมื่อวานเราไม่ได้เราก็ไม่เห็นเออใช่เราไม่เห็นได้เราจะวือเลยอันที่ชุดเราเอาตรงเมื่อวานเราชุดเราสวยเลยอะสวยจะบอกสวยสุดก็ได้อะจนทุกคนบอกขึ้นปีริมได้ไม่เห็นเราวือเลยโอ้ยชุดเราสวยขนาดนี้ทำไมเราไม่ได้ชุดเราแพงขนาดนี้ชุดเราไปเมืองคานมาแล้วเนี่ยไม่เป็นไรเราก็ดีใจอุ้ยเดวได้เดวสวยจังเลยอะไรเงี้ยจบ การแข่งขันต้องรู้จักแพ้ชนะเอาจริงพวกที่ไม่รู้จักแพ้ชนะคือตลกเอาจริง จริงเมื่อวานชุดวีนาสวยมากๆเอาจริงสวยที่สุดก็ได้ชุดเมื่อวานเนี้ย คือแบบชุดมันมันเก๋มากมันมันหาไม่ได้ในผู้เข้าประกวดนะแต่เราก็ดีใจกับเดลด้วยโอเดลเดินสวยเนาะชุดเดลเก๋เนาะเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำใจนักกีฬาไม่เห็นพวกพี่จะวือเลยส่วนคนที่วือวันนี้วือไปเถอะเอาเถอะไม่สนใจหรอกอกหักจากวอลเลย์ยังมีนะโอ้ยอย่าพูดเรื่องวอลเลย์บอลเจ็บกระดองใจมากนะ อืม เจ็บสุดๆไม่เป็นไรหรอกเรายังเคยชนะโปแลนด์เซอร์เบียเลยเดี๋ยวเสียตั้งแต่วีนาเหยียบภูเก็ตสวยมากใช่ ถ้าพรุ่งนี้ก็รอดูพรุ่งนี้เช้าเนาะไปบีชเนาะก็สวยแหละอืม นะ วันนี้แสงส่องฉ่ำ นะ เราไปดูกันพรุ่งนี้ว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไร เนาะมันต้องปังสิ อืม คืนนี้วิวิจะไลฟ์ไหมคิดว่าอาจจะไลฟ์นะตอนนี้อาจจะสั่นอยู่ ยกบักตู้เย็นอย่างเดียวไม่ชนะได้ไง ยกตู้เย็นอย่างเดียว นะอยากดูล้อชุดว่ายน้ำแล้วค่ะ ฉันรู้แล้วชุดว่ายน้ำสีอะไรเออพรุ่งนี้ชิวๆถ่ายรูปที่บีชไลฟ์สดอะไรเงี้ยเพจชุดวันนี้เขาให้ยืมยืมค่ะเขาไม่ให้เช่ายืมค่ะเราคงไม่มีเงินเช่าเขาอะชุดระดับโลกเลยนะ เราคงไม่มีเงินเช่า โอ้ยสวยอะอลังอะอลังที่สุดดูรูปวีนา สวยดูมาดูมาดูมา สวยมะ แสงมันส่องเนาะ สวยอะสมาคมจะทบทวนความพ่ายแพ้ครั้งนี้ไหมปล่อยเขาไปเถอะ เธอกีฬามันต้องมีแพ้ชนะบ้าง เนาะ จะได้เรียนรู้ว่าแพ้เพราะอะไร อืม ชุดแพงมากครับใช่แพงจริงมาจากนอกแพงจริง ไปแล้วนะทุกคนไลฟ์สดจัดชั่วโมงแล้วพี่เอสมีบางเพจบอกว่าวีนาโอ้ยอย่าไปสนใจเลยเพจเคยเห็นวีนาเดินชุดน้ำไหม ยังไม่เคยนะ แต่เคยเห็นหุ่นวีนาเวลาลองชุดหุ่นดี หุ่นแบบหุ่นเหมือนหุ่นเลยเอวยี่สิบสามมาสะโพกสามแปดสามเก้าอ่ะ อืมหุ่นมันต้องดีอยู่แล้วหน้าอกสามสี่อ่ะมีซิกแพคอ่ะอืมเธอไปแล้วนะเดี๋ยวแม่ชี่แม่ฟีน่าจะขึ้นตีหนึ่งพวกเธอก็รอตีหนึ่งวันพีชหรือทวิตอ่ะหลอกถามอีกแล้วหลอกถามอีกแล้ว <laughs> ไม่บอกคนใน <laughs> ไม่บอกพรุ่งนี้ก็ชิลๆบีดนะคลาสสิกคลาสสิกไปละไม่ไหวหรอก ฟ้าขอบคุณมากนะขอบคุณจริงๆนะกรรมการมา bye bye แล้วจะไปอ่านกระแส ลูกสาวปลื้มคืนนี้นอนดึกหน่อยอ่านกระแสนู่นกระแสนี้เราก็มีแต่คนชมเราก็แบบเราก็ปลื้มเนาะเวลาเราทำดีเราก็อิ่มเอมเวลาถ้าเราทำไม่ดีเราก็ปิดมือถือไป <laughs> เจอกันปิดมือถือ bye bye ทุกคน
โดยเฉพาะในช่วงที่ต้องเจอมลภาวะ ฝุ่น ควัน